มันจะอยู่ฝั่งขวาครับ มันจะต้องอยู่ฝั่ง basement ฉะนั้นเราก็ต้องวิ่งมาโซนนี้ครับผม วิ่งมา
Hello.
ไม่ใช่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  ไม่ใช่แบบนี้ โอเคผมเจอท่อละ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับนนท์นะครับก็มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเซต หายตัวกันนะครับผมก็คือไม่ใช่หายตัวเดี๋ยวเรียกว่าหาท่อ late game นะครับผม โดยเซต perk ก็ตามนี้เลยนะครับตามที่ขึ้นเลยนะครับผมจะมี sprint burst หาท่อแล้วก็บิดเบือนกัดไม้นะครับผม ส่วน item ที่เอามาก็จะเป็นเรื่องของกุญแจนะครับผมเอามาเปิดท่อนะครับผมเอามา late game เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยว ไม่รู้อีกแล้วเหรอ โอ้ rune นี่ขายดีจัด เสียงเป็นอะไร ผมจะมาเล่นสายเนียนนะ ไม่ใช่เชิงสายเนียนหรอกครับเป็นเชิงแบบว่า คือบิดเบือนมันเริ่มใช้ไม่ค่อยได้แล้วครับผมใน เดี๋ยวนี้ มัน stack มันไม่ได้เยอะแล้วอะ โทษเพื่อนต้องมาวะ ไม่น่าไปติดเล่นกับมันเลยโอเคโอเคได้อยู่นะผมว่าได้อยู่ ดีจอยมันก็เป็นงานของมันอยู่เกมเนี้ยพูดเลยเดี๋ยวเราจะ99 sprint burst ไว้นะผมเพราะว่า sprint burst คือใช้ทีมันหมดเลยนะเราไม่มีบวกแบบลดคูดาวอีกมันเลยแบบแอบยากนิดนึงนะครับ โอเคขอบคุณครับ ก็ เราจะทำแบบเขาเรียกว่าไงเนียนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกันนะผมสำหรับ ด่านตานี้ ไม่น่าเหมือนกันนะ
What are you doing?
เอาผมครับ โอเค เลือกที่จะจิ้มต่อนะเมื่อกี้เขาหลอกผมเนียนตาจัดเลยนะ แบบยึกยักยึกยักด้วยไอ้เกือบแตก คือตียัดมาปกติเมื่อกี้ผมล้มไปแล้วนะ เลือกที่จะไม่ยัดแต่เลือกที่จะไอ้นี่นะผม โอเค ถือว่าได้อยู่นะตานี้ มา โอ้โหเพื่อนไม่น่าทันวะข้างหลังไม่มีไม้ มาละ
Hi.
ตรงนี้มีไม้อยู่ไม้เซฟ ผมไม่พับนะ พับข้างหน้าเดี๋ยวา มันหาใครวะน่ะ <laughs> มันหาใครฮัลโหล กูอยู่นี่แล้วเพื่อน อยู่ทีได้ปะ ไหวแล้ววะพี่จ๋าอุ้ยนี่หมอประจำทีม ดีดีเพื่อนของดีจัดนะครับ แต่ map นี้ไปหาเล่นเยอะครับผมหมายถึงว่า map กลาง map อะโอ้โหไม่ไหวจริงว่ะ พยายามเล่นแบบ ขอบ map ดีกว่านะด่านเนี้ยเพราะว่า late game นี่อย่าให้ผมบอกเลยแม่ง เล่นยากมากยิ่งถ้า map กลาง map หมดนะโอ้โหพูดเลย คือฆาตกรแบบ29ถึงอะแบบมันเวอร์จัดโอเคแขวนแล้วเหมือนจะมา ทางเรานะครับผม
Nope.
ไม่น่าทันครับอ้าว หมดพอดีก็สวย เต้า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  ผมไม่พับนะเพราะว่ามันเสียดายไม้ครับผมไม้แบบนี้มันหายากนะครับผม แล้วลีเจียนเนี่ยเห็นปะมันตีแล้วชิ่งตีแล้วชิ่งอ่ะมันแบบ มันไม่คุ้มกับการเสียไม้หรอกครับ มันจะผ่านไม้เราไปเรื่อยๆจนแบบหมดแมปอ่ะแล้วตัวมันจะโกงมากครับผมเพราะว่า มันจะแบบไล่แทงไล่แทงจนแบบไม่มีที่วนนะ แมปเนี้ยต้องประหยัดไม้นิดนึงครับ กักได้กักนะ มันอาจจะเห็นแก่ตัวหน่อยอ่ะแต่ว่าเราทำเพื่อทีมอ่ะผมว่ามันเอาไว้ late game ด้วยอ่ะ อันนี้ความเห็นผมอย่างเดียวนะ
Nope.
เชิงดีเพื่อนเชิงดีเชิงดี โอ้โหไม่น่าเสียไม้เลยเพื่อนเอ้ยกูกักทำไมวะเนี่ยฮัลโหล โอ้ยเอาพังเลยว่ะ โอเคมันไล่ถูกคนซะด้วยล่าสุด <laughs> มันไปไล่คนเปย์ไม้ช่ำเลยว่ะ แต่ก็โอเคก็น่าได้เครื่องหนึ่งครับโอเค มาเพื่อนขอบคุณครับขอบคุณครับแหมเราเนี่ยมันเชดดีอยู่นะโอ้โหไอรอน <laughs> โอเค อ่ะขอบคุณครับไป อะไรเพื่อน ไปไหนอ่ะให้กูไปไหน คือมันชี้ให้ผมไปไหนไปปั่นไฟ หรืออะไรวะหรือให้ผมจุก ก็ไม่รู้ฮะ อ่ะทันพอดีด้วยฮัลโหล ตรงนี้ผมจะไม่เล่นจะมาเล่นไม้นี้แทนครับ
Nope. Nope.
แค่นั้นแหละ ผมกักไว้นะเพราะว่าผมไม่อยากให้เพื่อนแบบเสียไม้นะ เนี่ยเห็นไหม คือมันไม่ใช่เป็นสายที่แบบตีแล้วหยุดแล้วทำ damage ต่ออ่ะ เขาเล่นแบบสายชิ่งไปเรื่อยๆงั้นเราก็กักไปครับ ไม้ด่านเนี้ยมันต้องประหยัดนะประหยัดได้ประหยัด นะผมคือเอาง่ายคือให้เหลือสักเครื่องนึงเครื่องท้ายอย่างเงี้ยเล่นได้เล่นไปเถอะครับ เพื่อให้เรารอดจาก map นี้นะ เพื่อเราต้องรอดแล้วอะ late game แต่นี้เราแบบ ดูดิมันเนี่ยเห็นไหม ชิงต่อมันก็ไปเอาเอสต่อเห็นปะ นะเห็นไหม มันไม่ได้มาหาผมเลย นะครับ โอเค ชิงต่อเนาะ ได้อยู่ผมว่าได้เอสนั่นเอาให้61 6อะไรวะ แม่ง คำพูดมากมายความใหม่กูเอาบ้างชิบหาย <laughs> พูดไปเรื่อยไปเปื่อยหมดอะ โอเคได้อีกเครื่องนึงคมเพื่อนคมมากเหลือเครื่องท้ายละ ตอนนี้เราปั่นมาได้ครึ่งเครื่องแล้วผม ยังไม่มีใครออกจากเกมเนี่ยนะยังถือว่าคมกันอยู่นะครับผมคือบิดเบือนมันปรับมาใหม่อ่ะมันต้องเราเขาเรียกว่าไงมันต้องโดนไล่ก่อนอ่ะ มันถึงจะเก็บ stack ให้เราอะเนาะมันไม่ใช่แบบอยู่ในระยะแสงหัวใจฆาตกรแล้วมันจะนับเหมือนแบบ patch ก่อนๆแล้วอะ สายเนียนมันเลยเล่นไม่ได้แล้วครับ โอเค เป็นเบิร์ดโอ้โหเผลอกดใช้ไปแล้วว่ะเริ่มไม่ค่อยดีแฮะ โอเค มันชิ่งเนาะ เหมือนเราจะได้ออกท่อไหมวะเดี๋ยวผมต้องออกท่อนะครับผม ทำไงก็ได้ให้ตัวเองออกท่ออะ <laughs> มาฝั่งนู้นแล้ว killer ชิบหายละโอ้โหไม้หมด จะไม้หมด map เลยเหรอฮัลโหล โอ้โห <laughs> เชิงหนาเตอร์
What are you doing?
เป็นเบิร์ดไงไปนู่นแล้ววิ่งฉีกไปละขอบคุณครับอยู่ทีเพื่อนเฮ้ยหมอ โอ้โหดีว่ะเรามีหมอในทีมมันโคตรดีเลย โอเค ก็เปิดประตูเลยเพื่อนเดี๋ยวผมจะออกท่อนะ เราจะไม่ออกประตูนะผมมันไม่ตรงคอนเซปต์ของคลิปนะถ้าออกประตูนี่คือ เราต้องเล่นอีกสายหนึ่งนะผม โอเค เพื่อนล้มนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอช่วยครับเดี๋ยวเรารอช่วย โอเค แขวนไหนแขวนตรงนี้ ดูเรื่องกระเบื้องแตกนะผม มาเพื่อนมา ชิบหายละ ไม่เพื่อนก็ออกไปเลยกูจะหาท่อเพื่อนฮัลโหล เฮ้ยมันไม่ตรงคอนเซปต์กูเพื่อนมึงก็ออกไปสิ โอ้โห โอเค ถือว่าเกมแรก mission fail นะเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันนะผมไป let's go โอเคเราอยู่กับร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้วนะครับผมมาโอเคโอเคไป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  let's go let's go ครับ ผมขอตัว killer ที่ ไม่ตึงมากแล้วกัน <laughs> จะเป็นได้ไหมเป็นได้หรือเปล่า ปั่นไฟชิวๆครับผม ตัวอะไรเนาะไอ้ ขอเป็นตัวแบบอย่าตึงนะขอลอง เดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอา <laughs> ผมนี่แหละ จะไม่ไหวเอาเฮ้ยตัวอะไรอะเพื่อน
Bye, have a great time.
วิ่งแปลกๆนะ โอเคเราปั่นไฟกันดีกว่าครับผม ไมเคิลเหรอ มันเงียบเกินเงียบซะจนผมรู้สึกว่ามัน ตัวอะไรวะ เพื่อน เหมือนจะไล่เพื่อนแต่ก็ไม่ไล่แฮะตัวอะไรอะอ้าววะโดนแล้วโดนแล้วเพื่อนโดนละ โอเคโอเคอ้าวลงไปละ ไม่รู้เลยตัวอะไรแฮะ The Wraith ไป ผมรู้สึกว่ามันเงียบเกินจนรู้สึกว่าแบบมันไม่มีเสียงอะไรเลยอะ <laughs> โอเคไม่โดนเสาขาวนะผม เบ็ดเบือนเรายังไม่ลดนะแสดงว่าไม่น่ามี perk aura ที่เป็นบาร์บีคิวนะผม แต่อาจจะมีอย่างอื่นแทนหรือเปล่าเฮ้ยอะไรอะ The Wraith แน่เลย ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ The Wraith The Wraith เดี๋ยวผมไปซ้ำเครื่องก่อน เราต้องรอดดิวะใช่ไหมโอเค หนึ่งคนหนึ่งเครื่องตามคอนเซ็ปต์เกมเลยนะโอเค อ่ะเพื่อนล้มไปละ ไม่น่ามีเสาขาวนะ แต่เล่นเซตอะไรเนาะหรืออาจจะมีแต่ยังไม่แขวนเฮ้ยมันไม่มีจริงเหรอ เล่นเซตอะไรอะ late game แน่เลยผมว่าโอเคโอเคเหมือนจะได้อยู่นะครับถ้า late game เพราะเราจะหาท่อไง โอเค เราจะวิ่งแบบ99ไว้นะผม
Hi.
โอเคตีไม่โดนครับ มันเล่นตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย โอ้โหวิ่งติดอะไรแง่งอะไรอ่ะโอ้โหยังมีแง่งอีกนี่เหลือเชื่อจัด โอเค ไป แขวนคอโอเคสวยเพื่อนคมอยู่ไปวิ่งติดเฉยก็เลยจะเชื่อจัด เอาแล้วเราไล่ละนี่ไล่พังเลยวะมีเป็นตีอ่ะมีเป็นตี กลับมาแล้วไง คุมโหดเหมือนโยนเกม <laughs> เจอต่อเลยวะเนี่ยทำไมผมชอบวิ่งติดอะไรแบบเนี้ย ไม่เข้าใจตัวเองวะทำไปเพื่ออะไรฮัลโหล เอาวะ วนอะไรอ่ะวนลมเหรอ <laughs> มันไม่เห็นมีอะไรให้วนเลยนะตรงนั้น oh shit ไม่ค่อยดีว่ะ เหมือนจะมาบ้านใหญ่หรือเปล่า ลงมาก่อนผมกลัว นั่นไงมาจริงด้วยมาเร็วด้วยประเด็นอะเหมือนจะคุมโซนหรือเปล่าผมไม่เห็นเลยว่ะ ถ้าผมไปช่วยอะแล้วผมก็ล้มอีกอะ เอากาวไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนฮิวก่อนครับ โอเคครับเร็วเพื่อนเร็วขอด่วนๆไม่ไหวละตอนนี้คือ จิตใจแบบ ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า เครื่องบ้านใหญ่นะครับเครื่องบ้านใหญ่ต้องไปเครื่องบ้านใหญ่
Hello.
โอ้โห ยังไม่ต้องไปหรอก <laughs> ไม่ต้องไปหรอก อยู่ด้วยกันก่อน <laughs> อยู่ด้วยกันก่อนนะครับไอ้เต้า พี่จ๋าปั่นไฟครับปั่นไฟดีกว่า เอาวะวนพัง วนพังปาจิงโกะอะไรอ่ะ อุ้ยเอาวะ คนจีนคือรีบช่วยเลยนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะคุมโมเมนตัมคนที่โดนเฟส2แล้วแหละผมว่านะ ไหนวะ ปั่นเลย ปั่นไม่สนค่ายราค่ายรมอะไรทั้งนั้นนะครับผมยังไล่อยู่ใช่ไหมเพื่อนบอกกูที เพราะสปินเบอร์ผมยังไม่มานะครับผมมาครับ ถึงได้ยังไงวะฮัลโหล มา น่าจะคุมโซน มีแบมมีน่าจะเทือบเร็วปะ ไม่รู้เลยฮะ แต่ดูจากทรงเหมือนเทือบเร็วเลยเมื่อกี้ แต่ว่าเกมนี้ยังตึงอยู่อ่ะตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย ขอบคุณครับฮิวทีเพื่อน เจอฆาตกรตึงว่ะ คือเขาตีแบบตีทุกคนน่ะ เห็นใครก็ตี เอาหมดไม่สนลูกใครแค่นั้นแหละคือตอนนี้เขาต้องคุมโซนกับคุมคนครับผมเพราะว่า เรา3คนนะครับผม ยกเว้นอีกคนหนึ่งยังไม่โดนเฟส2นะครับไปเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนไปเพื่อนมาลงจากเสามาครับผม ไปก่อนเพื่อนไปก่อน มาเพื่อนมา เดี๋ยวฮิวให้ มันต้องเล่นอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นตัวเดินเรทอะ แป๊บแป๊บมันก็พุ่งมาตีเราได้แล้วนะ หลอกนิดหน่อยมันก็โดนละ99ไปครับ99ไป จิบหายแล้วผมใช้ sprint burst ต้องวิ่งครับต้องวิ่ง ถ้าเราใช้เราต้องวิ่งนะห้ามกักอยู่ที่กับที่นะผมไม่งั้นชิบหายกันหมดนะ โอเค ลาก่อนนะเพื่อน คือถ้าเห็นผมก็โดนอะผมก็โดนนะผมพูดตรงๆ ต้องเล่นแบบเห็นแก่ตัวหน่อยแล้วนะครับผมเพราะว่าเราจะออกท่อนะ เป็นไปได้เราก็จะออกท่อนะครับผมโอ้ย ชิมแชมป์โปรลีกก็เนี่ยฮัลโหลเอาดีๆเล่นกันโหดมากอะ เล่นกันแบบ เยี่ยวจะแตกอ่ะคนดู <laughs> เยี่ยวจะแตกแล้วอ่ะไม่ไหวว่ะ โอ้ชิบหายละ ไม่ค่อยดีว่ะ เพื่อนต้องยื้อให้ได้นิดนึงครับผม เอาไงดีวะ ผมต้องติดเครื่องว่ะ แป๊บนึงครับผมต้องไม่ช่วยเควนติน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมขออนุญาตแอบ ตอนนี้มันเหลือ2คนละ เท่ากับว่าถ้ามันเจอเพื่อนเราก็แตกหมายถึงว่าเราจะรอดครับเพื่อนแตกแต่ถ้า มันเจอเราเราแตกนะอย่าให้มันเจอเลยฮัลโหลลง basement อีกว่ะเพื่อนเพื่อนลง basement ว่ะ เฮ้ยเจอ คมเพื่อนคมมากโอเค เท่ากับว่าเราจะหาท่อครับผมใจเย็นๆนะใจเย็นไอ้ตรงเนี้ยเราต้องใจเย็นๆละมันจะอยู่ฝั่งขวาครับมันจะต้องอยู่ฝั่ง basement ฉะนั้นเราก็ต้องวิ่งมาโซนนี้ครับผม วิ่งมา
Hello.
ไม่ใช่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  ไม่ใช่แบบนี้ โอเคผมเจอท่อละ Yes ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับการหาท่อของผมนะโอ้โหเมื่อกี้กูเกือบแตกนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย